โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดฝนนะครับผม ขาที่ใช้นะครับก็จะมี 3 เส้นนะครับ ก็จะมีเส้นแรกนะครับ VCC นะครับ จะไปต่อไปที่ 3 โวลต์ถึง 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ขา ground ต่อไปที่ ground นะครับ แล้วก็ DO ตัวนี้นะครับ ขาตอนนี้ยังลอยไว้อยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ตอนนี้จะเป็นแนะนำการใช้งานของตัวเซนเซอร์นะครับ โอเค การใช้งานของเซนเซอร์นะครับ ให้สังเกตที่หลอด LED นะครับ จะมีอยู่ 2 หลอดนะครับผม เราจะใช้ไขควงแบบนี้นะครับ ทดสอบก่อนนะครับ หมุนนะครับ ไปด้านใดด้านหนึ่งให้หลอดติดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนกลับนะครับ ให้มันดับนะครับ ตอนนี้หลอดติด 2 หลอดนะครับ หมุนกลับให้ดับนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นใช้ได้นะครับ นี่เป็นการ calibrate นะครับผม ในสภาวะปกติต้องเป็นแบบนี้นะครับ ติด 1 หลอด ดับ 1 หลอดนะครับ เมื่อมีน้ำฝนนะครับ หยดลงบน ตัวเซนเซอร์นะครับ หลอดต้องติด 2 หลอดนะครับ อันนี้ถือว่าใช้งานได้นะครับ โอเค ถ้าน้ำหยดลงแบบนี้นะครับ แล้วหลอดติดนะครับ แสดงว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะซับน้ำออกให้ดูนะครับ พอซับน้ำออกเนี่ย หลอด2หลอดเนี่ยต้องดับ 1 หลอดนะครับ แบบนี้ นี่คือถูกต้องนะครับ ต้องทำให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ บางทีนะครับ การใช้งานที่พบบ่อยๆนะครับ แล้วบอกว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งไม่เข้าใจนะครับ การทำงานของตัวเซนเซอร์นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ติด 2 หลอดนะครับ แล้วก็เซนเซอร์เนี่ยไม่มีน้ำนะครับ ตัวนี้แสดงว่าการ calibrate ของเรานะครับ ยังทำได้ไม่ถูกต้องนะครับ ให้เราเนี่ยหมุนไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ให้หลอดดับลงนะครับ นี่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เอาไขควงเล็กๆนะครับ แล้วก็หมุนไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ แล้วก็หลอดจะดับลงนะครับ ก็เอาไขควงออกนะครับ ลองอีกทีนึงครับ ตัวนี้นะครับ หมุนช้าๆนะครับผม หมุนช้าๆนะครับ เพื่อให้มันตรวจจับได้ง่ายนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นแนะนำการใช้งานของ เซนเซอร์ตรวจวัด น้ำฝนนะครับ หรือว่าหยดน้ำนะครับ โอเคก็ ให้ลองทำในขั้นตอนนี้ก่อนนะครับสำหรับการทดสอบเซนเซอร์นะครับ